โดนๆนะครับที่แซมพ่อบ้านอินดี้จะออกมาเฮ็ดคลิปแบบ เริ่มตั้งแต่เฮ็ดวิธีทำแบบนี้นะครับพี่น้องมาเฮ็ดให้เบิ่ง นะก็มาแซ่บนำกันเลยครับพี่น้องมื้อนี้ ต้มยำปลานิลนะครับนี่ปลานิลหนึ่งตัวเราก็ทำได้2เมนูนะครับพี่น้องนะครับผัก กราบสวัสดีนะครับพี่น้องสุขุสุคนคือเก่านะครับนี่อยู่กับผมแซมพ่อบ้านอินดี้ Channel ครับวันนี้ วันหยุดนะครับพี่น้อง หาแนวกินครับ มีปลานิลแช่แข็งตัวนึงในตู้พี่น้องนี่ แต่ว่าสิเฮ็ดต้มยำนะครับแล้วก็ลาบปลานิลนะครับพี่น้องมาจะเฮ็ดแบบใดไปเบิ่งกันต่อเลยครับขั้นตอนและกรรมวิธีเครื่องทุกอย่างผมเตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ปลาแช่แข็งก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง ก็จะหั่นเอาเนื้อมาลาบนะครับ พี่น้องติดเตาแก๊สครับ มานี่พี่น้อง เครื่องต้มยำของแซมพ่อบ้านอินดี้ก็จะขั่วจักหน่อยนะครับพี่น้อง นี่ครับ ก็จะขั่วจักหน่อยนะครับเครื่องต้มยำก็จะมีนี่ครับพี่น้อง พริกหอมแดงกระเทียมแล้วก็นี่ครับมะเขือเทศนะครับพี่น้องใส่ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเทใส่หม้อน้ำกันครับพี่น้อง นี่เครื่องที่เราคั่วลงในหม้อเลยครับ ลงในหม้อเลยๆนะครับนี่หม้อเราเตรียมไว้แล้วข่าตะไคร้ใบมะกรูดโอ้โหมาพี่น้องก็จะประมาณนี้นะครับ สูตรต้มยำหอมๆนะครับสไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้ มา เดี๋ยวเราเอาปลามาลง ต่อเลยครับพี่น้องไป นะพี่น้องปลาเราก็ได้หั่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากเราหั่นปลาแล้วใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง ในหม้อเดือดๆของเราแบบ ล้างให้สะอาดด้วยนะครับทุกคนอ่ะพี่น้องโอเคเราก็จะปล่อยมันถิ่มไปคักๆนะครับพี่น้องกาว่าปลาใกล้จะสุกเดี๋ยวค่อยมา ปรุง รสชาติกันอีกที่นะครับ ไป มาพี่น้องถึงขั้นตอนการปรุงรสชาติครับนี่ ผงนัวครับใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ บ้านเขาไปใส่แตะมาเขาอีดีพี่น้องนี่ตามสไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้ครับพี่น้อง น้ำปลาพี่น้อง ใส่ไปเล็กน้อยอย่าใส่หลายมันสิเข้มนะครับพี่น้อง ใส่นี่ครับน้ำมะนาวที่เราคั้นไว้นะครับ อย่าใส่หลายคือกันพี่น้องมันสิส้มครับเป็นยาระบายเด้อส้มหลายก็ได้มันจะจุดจ้าดพี่น้องอ่ะประมาณนี้นะครับเครื่องปรุงใส่อยู่3อย่างบ่ใส่หลายครับเพราะว่าตอนเราต้มน้ำที่แรกก่อนเราสิใส่เครื่องสมุนไพรนะครับเราใส่เกลือไปเรียบร้อยนะครับพี่น้องใส่เกลือใส่รสดีไปที่เรียบร้อยนี่ครับอ๋อเดือดปึ๊บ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 ครับทุกคนอ่ะแล้วก็ นี่ครับพี่น้องตบท้ายด้วย ต้นหอมผักชีนะครับพี่น้องใส่ลงไปเลย โอเคพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ไปรอเบิ่งตอนจับใส่ถ้วยนะครับพี่น้องเมนูต้มยำปลานิล สไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้ครับ พี่น้อง ลาบปลาแซมพ่อบ้านอินดี้จะหั่นแบบนี้นะครับ บ่ฟักนะครับพี่น้อง ครับเห็นเป็นแว่นจังซี่เลย เวลาเราไปร่วนมันก็สิเด็ด มันก็สิยุบลงจักหน่อยพี่น้อง หั่นมันหั่นซาชิมิพี่น้อง ปลานิลเฮาก็ได้ อ่ะ ก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยเราก็จะซอยเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวก็จะไปลวกต่อนะครับพี่น้องให้มันสุกปะ นี่พี่น้อง มาร่วนปลา ของเรานะครับนี่เอาใส่ลงไปเลย ลวกไปเลยปลานิลของเรานะครับเนื้อปลานิลนะครับก่อนเราจะไปเฮ็ด ลาบนะครับลาบปลานิล ลาบซอยนะครับพี่น้องซอยลาบปลานิลประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลวกมันไปสักพักให้มันสุกก่อนเดี๋ยวเราไปลงหม้อ โอเคพี่น้องเนื้อปลาเราก็ได้สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ยเบิ่งพี่น้อง ขาวจนพูนพี่น้องอะใส่หม้อ ที่เราเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวเบื้องตอนปรุงเครื่องกันได้ครับพี่น้องไป มาพี่น้อง มาครับพี่น้องนี่ ก็ลวกไปที่เรียบร้อยนะครับเนื้อปลานิลของเราที่ซอยไว้ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ผักเขาก็ได้ซอยไปที่เรียบร้อยพี่น้องสะระแหน่นะครับผักหอมเปรย์ใบมะกรูดพริกซอยนะครับแล้วก็ผักชีนะครับผักชีฝรั่ง นี่ก็เครื่องปรุงเฮามีแค่นี้ครับพี่น้อง น้ำมะนาวนะครับ พริกป่นข้าวคั่วนะครับพี่น้อง ผงนัวแล้วก็น้ำปลาอ่ะมาปรุงกันเลยพี่น้อง มาพี่น้อง ปรุงรสชาติกันรส ใส่พริกป่นนะครับพริกป่นตาแซ่บพ่อบาดินดีพี่น้องนี่สีดำๆยังไงเป็นยังดอก ขัวมันใหม่โพดนะใส่ไป2ช้อน เอาไปเฮ็ดตามกันเลยนะครับ เมนูนี้ ซอยลาบปลานิลนะครับพี่น้องนะ ผงนัวครับพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยบ้านก็บ่ใส่แต่มาเขา ใส่ลงไปตามนี้พี่น้อง โดนๆนะครับที่แซมพ่อบ้านอินดี้จะออกมาเฮ็ดคลิปแบบ เริ่มตั้งแต่เฮ็ดวิธีทำแบบนี้นะครับพี่น้องมาเฮ็ดให้เบิ่ง นะแต่มาแซ่บนำกันเลยครับพี่น้องมื้อนี้มีข้าวคั่วพี่น้องใส่ลงไป2ช้อน แต่จะผู้มักพี่น้อง น้ำปลานี่ก็ ใส่ไปเต็มทัพพีโลดผู้ใดมักเค็มผมก็สิใส่ส่ำนี้ครับอย่าไปใส่หลายมันสิเค็ม น้ำมะนาวนะครับพี่น้องนี่จากสวนโคกสำลีนะครับเมียฝากมาให้ผมก็คั้นใส่ขวดเรียบร้อย ใส่ไปหนึ่ง ทัพพีน้อยๆ ประมาณนี้พี่น้อง มานี่ คนมันครับอย่าคนแห้งเนื้อปลากับเฮาก็สิแตก โอเคพี่น้องก็จะสีประมาณนี้แล้วก็ใส่ผักพี่น้องมันเริ่มสิเข้ากันแล้ว ผักนี่ก็สิใส่ลงมาทีเดียวเลยครับนี่ หวบเลย เบิ่งกันทันบ่ครับพี่น้อง มันก็สิเป็นแบบลาบพอดีพี่น้องที่มุนใส่กันไปเลย นะครับเฮาบ่ต้องฟักให้มันมุนยากเลยตั้งแต่ที่แรกเนื้อปลาให้เป็นตอนๆไปเลย โอเคพี่น้องนี่ก็ประมาณนี้ไปจัดจานกินข้าวแซ่บๆนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับมื้อนี้ ต้มปลากับลาบปลานิลครับพี่น้องไป แจ๋ว พี่น้อง จัดจานใส่ถ้วยเลยครับนี่หัวปลานิลนะครับน้อง เนื้อมันเฮาก็บ่มีหรอกพี่น้องมีแต่ซี่โครงนี่ใส่ลงไปพี่น้อง ตักใส่ถ้วยแล้วไปกินข้าวแซ่บๆนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับพี่น้องนี่ ฝีมือฝีมือหอมหวนๆพี่น้อง ไป เดี๋ยว มาพี่น้องเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับเมนูของเฮานี่คือซอยลาบนะครับซอยลาบปลานิลเบิ่งหาเฮามาคลุกเข้ากับเครื่องแล้วมันก็สิคือกันกับเฮาฟักพี่น้อง ต้มยำปลานิลนะครับนี่ปลานี่1ตัวเราก็ทำได้2เมนูนะครับพี่น้องนะครับผักกินกับนะครับไปกินข้าวแซ่บๆนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับ
Okay.
ขออภัยนะครับพี่น้องคลิปนี้ไฟล์มันเสียนะครับพี่น้องแซมพ่อบ้านอินดี้เลยบ่ได้กินนะครับพี่น้องคลิปนี้เลยบ่ได้กินให้เบิ่งนะครับมีแต่วิธีเฮ็ดแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับพี่น้องเอาเมนูนี้ไปเฮ็ดกินแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้องกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับ